ให้ทายว่าปกติแล้ว HR ใช้เวลาในการอ่านเรซูเม่คนหนึ่งเนี่ย กี่วินาที กดหยุดคลิปแล้วลองพิมพ์ทายกันมาดู ยังไม่หยุดอีก กดหยุดก่อนค่ะ มาดูกันว่าทายถูกหรือเปล่าแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้อย่างเว็บไซต์ Indeed เนี่ยได้ออกมาระบุเอาไว้นะคะว่าเวลาโดยเฉลี่ยที่ใช้ในการอ่านเรซูเม่ก็คือ หกถึงเจ็ด วินาทีค่ะ ทีนี้เราสงสัยไหมคะว่าไอ้หกถึงเจ็ด วินาทีเนี่ยเขาดูอะไรกันบ้าง ทางเว็บไซต์ Indeed เนี่ยเขาก็ได้ระบุมาค่ะว่าคนที่เป็น Hiring Manager กับ HR เนี่ยเขาดูข้อมูลเหล่านี้ หนึ่ง ประสบการณ์ทำงานที่เกี่ยวข้อง สอง ประวัติการศึกษา สาม ผลงานที่ผ่านมา และ สี่ ก็คือ format หรือว่ารูปแบบเรซูเม่ค่ะในเมื่อเรารู้กันแล้วว่าเขาดูข้อมูลหลักๆ สี่ หัวข้อนี้ ทุกคนอย่าลืมกลับไปดูเรซูเม่ของตัวเองนะคะ ว่าใน สี่ หัวข้อนั้นเนี่ยทำได้ดีแล้วหรือยัง ถ้ายังก็ต้องรีบไปแก้ไขด่วนๆ หรือว่าอยากจะมาจ้างพี่เอ๋ทำเรซูเม่หรือว่าแก้เรซูเม่ให้ก็ได้นะคะ